สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ จากหอการค้าจังหวัดปทุมธานี YEC จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้น้องไมค์อยู่ที่คาเฟ่ที่ค่อนข้างจะ unique มากเลยค่ะ เป็นคาเฟ่ของจักสานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของจักสานขนมน้ำนะคะผู้แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักนิดนึง
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปูปรีชญานะคะ เป็นผู้ก่อตั้งงานจักสานชื่อ
ตั้ง
Choco Craft Cafe ที่คลอง9รังสิตค่ะ
น้องไมค์อยากทราบแรงบันดาลใจค่ะ อะไรถึงมาทำคาเฟ่เครื่องจักสานคะมันน่ารักมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหรือของตกแต่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจนะคะ ก็อยากจะเป็นเพิ่มเป็นพื้นที่ให้ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมสินค้าจักสานของเราให้รู้สึกรีแลกซ์นะก็เพิ่มบรรยากาศให้มันเป็น
คะ
feel งานจักสานนะคะ ตกแต่งด้วยงานจักสานทั้งหมด
นอกจากของจักสานจะสวยแล้วค่ะ ขนมยังอร่อยด้วยใช่ไหมคะได้ยินว่าเป็นของท้องถิ่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ เค้กเป็นเบเกอรี่ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทีมน้องๆที่อยู่ในปทุมนะคะ ก็เขาก็จะมาฝากขายที่นี่นะคะ
นอกจากขนมแล้ว signature ค่ะ signature เครื่องดื่มค่ะอร่อยมาก
โอเคค่ะ ขออนุญาตแนะนำ signature นะคะ เป็น ลาเต้มะพร้าวค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นค่อนข้างจะเข้มข้นเนาะค่ะ
กาแฟมะพร้าว หอมมันมะพร้าวมากค่ะ
ใช่ หอมกลุ่นมะพร้าวมากเลย
ใช่ปกติแล้วเราจะเห็นกาแฟมะพร้าวใช่ไหมคะเป็นมะพร้าวข้างล่างกาแฟข้างบน แต่อันนี้ค่ะ เป็นกาแฟนมมะพร้าวเราก็เลยเป็นลาเต้มะพร้าวเลยค่ะ เป็น signature ที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วมีตัวไหนเห็นบอกชาใช่ไหมคะชา
ใช่ตอนนี้จะเป็นชาไทยพรีเมียมค่ะ อันนี้เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านเลยค่ะ ทานกับโรตีกรอบ เออ เข้ากันค่ะ
อ๋อ
เข้มข้นเหมือนกัน
ที่นี่มีนมทางเลือกให้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับคนแพ้นมวัวไม่ต้องกลัวนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีนมโอ๊ตให้ด้วย
ใช่ค่ะมีนมโอ๊ตให้เลือกด้วยค่ะ
หลากหลายหลากหลาย
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้นะส้มซ่า
ใช่ original ส้มซ่าค่ะ แล้วก็มี top ด้วยกาแฟสดหอมๆเลยค่ะ เป็นอาราบิก้า 100%นะคะ
ช่องทางการติดต่อหรือว่ามาที่คาเฟ่ของเราค่ะพี่ปูแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ ของเราจะอยู่ที่คลอง9รังสิตนะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ลูกค้าสามารถวิ่งคลอง9มาได้เลยนะคะ แล้วก็ search คำว่า Choco Craft Cafe ได้เลยค่ะ เป็นคาเฟ่งานจักสานค่ะ
ค่ะวิ่งเส้นรังสิตนครนายกได้เลยนะคะ มุ่งตรงมาได้เลยค่ะ อยู่ฝั่งคลองนะคะข้ามมานิดนึง
ค่ะ อยู่ติด ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มันต้องพิเศษค่ะสำหรับสมาชิกหอการค้า
ใช่ค่ะ อันนี้เราเตรียมสิทธิพิเศษไว้แล้วนะคะสำหรับสมาชิกหอการค้านะคะ
ที่ ค่ะ
แวะมาเยี่ยมชมคาเฟ่งานจักสานไม่ว่าจะซื้อเป็นงานจักสานนะคะ หรือว่าจะมาทานกาแฟที่นี่นะคะ เราลดให้ทันทีเลย 10% ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็แวะกันมาได้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่สไตล์น่ารัก แล้วก็เป็นหัตถการงานจักสานค่ะทำมืองาน handmade ค่ะ ยังไงฝากร้าน Choco Craft
คาเฟ่ค่ะ
Cafe รังสิตนครนายกค่ะคลอง9ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ